ข่าวดีแชร์ได้
น้ำใจคนไทยช่วยคนพิการข้ามถนน บอกเล่าเรื่องราวดีๆในสังคมเห็นแล้วต้องยิ้มได้ เพราะคนไทยมักยื่นมือเข้ามาช่วยเสมอ หลังจากปรากฏคลิปน้องผู้ชายน้ำใจงาม ช่วยคนพิการข้ามถนน ซึ่งได้รับเสียงชื่นชมในสื่อออนไลน์เป็นจำนวนมาก ขณะชายพิการนั่งอยู่บนรถเข็นกำลังเข็นรถเพื่อข้ามถนนไปอีกฝั่ง ได้มีน้องผู้ชายเดินเข้ามาช่วยชายพิการข้ามถนนไปอีกฝั่งอย่างปลอดภัย
โปรดจงรู้ว่าที่ฉันทำลงไปฉันทำไปเพื่อใคร โปรดจงเห็นทุกความตั้งใจฉันพร้อมทุ่มเทขนาดไหนหยาดเหงื่อฉันยินดีเสียไป น้ำตาฉันยินดีรินไหล ฉันนั้นรักเธอจนหมดใจและฉันรัก
ต้องขอบคุณน้องที่มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งถือเป็นเรื่องราวที่ดีที่เกิดขึ้นในสังคม และทำให้เห็นว่าโลกใบนี้ยังไม่สิ้นคนดีมีน้ำใจ